บ เนี่ย เนี่ย
เนี่ย
เนี่ย เนี่ยแกงหน่อไม้เนี่ยใส่เห็ดเผาะพร้อมเนี่ยเว้ย เนี่ย ติดยัง แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะแล้วก็มีตำบักหุ่งพร้อมเนี่ย มีผักสดๆนำเพีย มีไข่ต้มเด้อพี่น้องมีไข่ต้มจ้ามีอันทอดหมูแดดเดียวจ้า โอ้ยน้ำลายแตกจ้ะ น้ำลายแตกคักเด้อครับพี่น้อง นี่พี่มีหอดข้าวเหนียวพี่น่ะเป็นกระติบเลยพี่ ควันหุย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 เบิ่งโหลดเอา เอ้ยกินกันสามคน สามคนแม่ลูกมีเอื้อยมีแม่แล้วก็มีน้องครับน้องเข้มเด้อ นี่ข้าวฮ้อนๆโอ้เปิดออกควันหุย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  เบิ่งโลด เพียอุ้ย บ่อยากอวดเลย สดซิมเบิงซิมเบิงก่อน ซิมเบิงเนี่ยเห็ดเผาะเนี่ย เนี่ยเห็ดเผาะเห็นบอเห็นบอ อืม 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 เขาห้อนแล้วเนี่ย เขาห้อนแล้วเนี่ย
เบาๆเบาๆ
อืม อืม เขาห้อนแล้วเนี่ย
เอาข้าวสวยไหม
ตำหุ่งครับหน้า ม่วนผักใส่เนี่ย ม่วนผักกังเทศ ไอ้ อืม แซ่บเด้อ อืม ยังไม่ใช้ผักขา ทำมา อืมอืมอืม อืมอืม
เรียกยูโรไปกินด้วยดิ ยูโรอยู่ไหน
อืม แซ่บ
อืมมีแมวด้วย
แซ่บครับ ตำบักหุ่งรู้กันเนาะคือถอดไม่ได้วะ หมูผมเสีย อืม อืมหอดหมูใช่ปะ ค่อยกับแซ่ แซ่บครับ เห็ดเผาะเอื้อยไปใช้เนี่ยเอื้อยแพนด้วยใช้เนี่ย
อาบน้ำ
มันมาท่านกินร้อนๆแล้วเนาะ ใส่ข้าวบักกอก ใช้เล่น อืม อืม หมุนผักใส่น้ำมันจะไงเร็วๆ เนี่ย ทอดหมู แซ่บ
แกงเห็ดเผาะใส่ปลาหมึก
ใส่ปลาหมึกด้วยเหรอ
ปลาหมึกแห้งไงนี่ไง ปลาหมึกแห้งด้วย
ปลาหมึกแห้งของพี่ เล็กเกียรติบ้านช่อง เส้นหนังออกแซ่บน้องแม่เนาะ
คนเก่ง
<coughs> แม่ผมเฮ็ดหยังกะแซ่บเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดหยังกะแซ่บครับ กินหยัง แกงเห็ดเผาะ ใส่หน่อไม้ใส่ปลาหมึกใส่ผักขาครับ แล้วก็เนื้อหนมหุ้ง มันตื่นละ
อืม
มันตื่นละนิดหน่อยเนี่ย
มันได้กลิ่นอาหาร เดี๋ยวพี่แพนที่มันเสร็จหรือยัง
แซ่บครับแซ่บครับ สดน้ำ
เออไอ้นะไอ้เปรี้ยว ไอ้เปรี้ยวไม่กินนะ ไอ้เปรี้ยว
เอาพี่
เอินไอ้นะ
ไอ้หยวนบ่ <coughs> มาไอ้หยวนนะ
ไอ้เพี้ยวไอ้เพี้ยว
ไอ้หยวนไอ้หยวน กรอบ ผักใส่ แซ่บแซ่บครับ เนี่ยจำ กับหุ้งกับแซ่บ อ่ะ นี่ผมทีได้กินมั้งเนี่ยไงแพนทีได้กินมั้งนอ คือสาดแต่นอ กรุบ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 
ไอ้ข้อป๊อป
ขา เหมือนไก่
หมูจวดหมูจวด แพน มันไม่ใช่จัง
กินท่านน้องป่ะชิ้นใหญ่ป่ะล่ะ พี่จอยเนี่ย จังหวะดูดนิ้ว ไม่มากครับ กำลังพอดี แซ่บครับ แซ่บครับ น้องโตอีเดียว เฮ็ดวัวรัวอยู่บน โอ้จับจนบ่อยากบอก
หมดแล้ว
แซ่บครับ
ข้าวเช้า
ข้าวเช้าครับ ต้มไข่ปลาที่พ่อให้มากกับแซ่บ กินข้าวกันยัง กินข้าวกันหรือยังเอ่ย แซ่บ กินข้าวกินปลากันนะ คือต้มน้ำหน่อยนะนะ
อืม มันอวดหวานนะ มันอวดหวาน
รู้ว่าพอดีป่ะ
อืม
หาแม่ทั้งสี่ได้อีกอยู่ใส่เนาะ แซ่บครับ
เหลือไว้ใหญ่ในเด้อ
หืม
เหลือไว้ใหญ่นะ
เลือดซ่าไหมครับ เลือดซ่าเลือดสีได้กินบ่ น้ำหมูบ่อาบแล้วเขาสอน เฮ็ดเวียกบ่
โอ้ยเขาจะลดหุ่นเขาออกกำลังกายจ้า
อืม อืมก็บ่ต้องเหลือแล้วขนาดนะ มาแล้ว เหนื่อยมากเหรอครับ
เป็นยัง
เหนื่อยผมซื้อรถหุ้นครับ
นับตั้งแต่มือนี้เลย ให้ทุกคนในไลฟ์เป็นพยาน
อืม อืม
ยกเขาไม่ได้ไหม เอาเขาไม่แน่ ใส่อันนี้ก่อนดิ
ก็ยกบอก
แซ่บคือแกงมาใหม่นี่แหละครับ
น้ำอยู่ในหม้อหมด
เนาะพอดี
พอดีเนาะอ้วนๆ แซ่บ
แม่จกเขาให้
อืม
เอาขึ้น
อืมแบ่งคืนมาเลย เดี๋ยวมันก็จกไหม ไหนเนาะครับ แกงหน่อไม้ครับโอ้ ผู้เดียวเลยบ่
อืม แซ่บ
อืม
ก็ใส่ไหนแม่ปลาหมึกน่ะ
เดี๋ยว
ลองเบิ่งลองเบิ่ง มันบ่แซ่บอีหลี
จำเจ้าน้ำหมอบ่ครับน้ำตำบักหุ่งครับ ไอ้บ่ได้ไปเตะบ่ ไปอยู่ครับ มาอยู่ไปอยู่แต่ว่าเมื่อวานหั่นอัน ถ่ายหนังบ่แล้วแล้วบ่ทันครับ เสียดาย สิได้ไปมื้อพุ่นล่ะ มื้อใดบุเนี่ย
มาเข้ามา
หึ
หน้าใหม่เฮ็ดงานหลายคนเฮ็ดงาน นะครับสมมุติจะมี อืม เขาแซ่บแซ่บ <coughs> อันผู้เพิ่นเฮ็ดงานอันพักเที่ยงหรือเปล่าครับ ยังง่วงเหรอฮะ ไก่เลยนะ
10 โมงครึ่ง
ตำบักหุ่ง ก็ยังสีอิ่มหลังนี่ละ นี่คือ number one เลยคือแสบแบบ ร่อยไหมร่อยแรง ร่อยแรง ทรงผมหยัง ครับถ้าเขาเอ่ยมาหยังครับ สร้างคนตัดหาง มาไอ้เพียว ไอ้เพียวให้หยวน ไม่ได้เป็นแต่แสบเลยมันแสบอีดีครับ ขั้นแม่ผมได้ย่างเขาขั้วนี่คือ คาดหวังเลยครับว่า ได้กินกับข้าวแซ่บ แซ่บปะ
แซ่บ
แซ่บนะ
อืม
แซ่บบริตัว
น้ำพริกยังไม่มี
เอาอีกกี่บาท
เอา
เอาก็ไปเอามาอีกหม้อ
อืม
เอาอะไร
ปลาหมึก
เอาไหม
มันไม่แข็งใช่ไหม
ไม่แข็ง
นิ่มดีนะ
เดี๋ยวไปซอยใส่อีกต้มน้ำเลยจะซอยใส่ บอก
เนื้อสร้างหนักบ่ ต้มใส่เลย ต้มใส่
ทำแบบนี้ก็ต้องใส่
อย่างนั้นมันคืออันหนึ่งป่ะ น้ำใหม่พูดเลยนะ
หน่อไม้อยู่หลังบ้านอยู่สวน
อย่าหุ้ม
น้ำใหม่ยัง
อืม
สุกอันดี
เอาไหม หน่อไม้หวาน หน่อไม้คุณยายฝากมาให้
คนมาเบิ่งยังไรเลยบ้าเนี่ย เขาซื้อๆครับ เขาซื้อๆผ้าบักจินกินแกงมาใหม่นะเราอยู่ใส่เหรอเนี่ย กินรถแห่ไหม
เอาจิตรถแห่
ไปเตะบอลน้ำเพลินมา
มื้อนั้นไอ้นั่นก็ไม่กินแซ่บเด้อ
อืม
ไอ้นั่นก็ เอากินตำบักหุ่ง
ไอ้นก
ไอ้นกพงศกร
ผมก็ก่อน
อืม
นกพงศกร
พงศกรหรือเปล่า
อืม
อืม
เราก็มากินข้าวอย่างมือนึง เพิ่นกับว่าแซ่บไปได้เนาะ แซ่บบ่เนาะแซ่บแซ่บครับ แซ่บคัก <coughs> ทางไลน์ก็จะมีแค่คำว่าแซ่บ พงศธรเอ้า
นกพงศธรบ่ค่ะ
พงหยังบัดเนี่ย ไอ้นกเห็นไหม
นกพงศกร บ่แม่นบ่
ผ้าหมกผิดกันบัด
เนี่ย
บ่แม่นไอ้ไผ่เด้ไอ้นก
ไอ้หมกไอ้ไม้ไอ้หมกว่าซั่น
ไอ้นก
ไอ้นกพงศกร
ไอ้นกกับพงศกรนั่นน่ะ ไอ้ไผ่เป็นพงศธรน่ะ
อืม
ตัว
ไอ้เจือบ่
เดี๋ยวเบิ่งจ้า
เอา เอามาหมดแล้วอะ
สบายดี สบายดี พี่น้องสปปลาว
โอ้ยทางลาวเห็ดเพาะหลายเด้
ฮะ
ทางลาวเห็ดเพาะหลาย
ทางลาวเห็ดเพาะอะไร บ่เชื่อ
แซ่บพร้อม
บ่เชื่อจักเม็ด ว่าฟังเล่านี่เห็ดเพาะอะไรผมบ่เชื่อเลยจักเม็ด ส่งมาเบิ่งดู
นี่แม่มาคือละ มาแกงคือละแกงน้ำบ่หลายเอาตักสู้มันนะ
มีเป็นหมอเพีย เพีย เพีย เบิ่งเอา อืม พี่ กินหอดพ่อใหญ่ได้ปะ ได้กินข้าวไปบุเนี่ย
แล้วมันสิบ่หมด
ว่ามันเบิดแล้วได้เนี่ยได้กินยอม
อืม ซาๆใจเลย ไม่กินเลย
อืม สบายดี สบายดี
คือพออ่าน <coughs> คำแม่แย่บอกเนาะ
ว่า
แซ่บปวดพ่อปวดแม่มัน
คนสบายเด้อ ได้กินไหมพวกน่ะ
คือกินก็บ่แซ่บคือแม่เฮ็ด
บ่
มีพวกแจงให้กินโอ้กูว่ากูสิกินแกงเห็ดแซ่บๆว่าซั่น
เจ้าบ่สอนเราซั่นบ่
เฮ็ดบ่เป็น
เอาความกินจืด
อืม
จืดสู้รสบ่ต้อง
อืม
สู้รสกับบ่ใส่
สูตรคนป่วยเนาะ
อืม
สายสุขภาพ
แค่เปิดแล้วยังต่ำเกียร์ใช่อยู่
อืม
เนี่ยผม อืม อ๋อ
อะไร
เอาแบตหมด
คนพา <coughs> กันมาเบิ่ง พี่บ่ากินข้าว กล้องห้วยไร่ก็มา ก็อยู่เมกามันได้เหรอ บ่แม่นบ่ครับ
อืมเราไปมาเลบ่แม่นบ่ ไปไส
ไปอเมริกา
เหรอ
อืมบินข้ามซีกโลก คนมาเบิ่งอย่างไรแท้
มันสิดังบ่
กูว่าน่าจะดัง ถ้าเสียบน่าจะดังอ่ะ
<laughs> มันหลายกว่าเก่าได้หรอบนี่
อืม กูว่าน่าจะดังอ่ะ บ่เป็นหยัง ค่อยเสียบก็ได้ <laughs> เดี๋ยวสิไปแล้วล่ะเพราะว่าคนเขามาเบิ่งหลายผมเขิน สวัสดีจ้า เบิ่งพระเอกกินข้าวจ้า ขอหน้าแม่กับพี่แพรหน่อย
ไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> กำลังแซบอยู่
กำลังแสบอยู่ กำลังแสบอยู่จ้า
จะหาเงินอีหลีเด้ออ้ายเอา ก็หาแต่แม่ครับ <laughs> หาเงินอีหยัง หาอีหยัง หาเงินอีหยัง กินข้าวกับหยังเนาะอันแกงหน่อไม้ครับอันอาหารแบบอาหารตามฤดูครับ แกงหน่อไม้แล้วก็เห็ดเผาะคืออัน หลายคนก็บ่ได้กินนะอันผมก็ถือว่า ก็เป็นผู้นำทางอันทางแนวกินนะครับ แกงหน่อไม้กับอัน นี่แหละครับเห็ดเผาะอ่อนๆครับ ว่าจะหยุดแล้วเชียว เข้มอิ่มแล้วเนี่ยใช่ผมอิ่มกินน้ำแล้วพอมีคนถามผมก็เลยต้องกินใหม่ แซ่บแซ่บครับ มันอันบ่แม่นเห็ดเพาะแบบเพาะแม่ครับมันเป็นเห็ดเพาะแบบว่าตามฤดูแล้วแม่นะ ย่างไปเตะเอามันขึ้นมาประมาณ 4-5 โลนี่แหละครับ
อืม
ยายบอกมาฟัง ยายว่าเพิ่นย่างเข้าไปในอัน มันขึ้นตามเอียงก็คือ ดงไหมเอียงก็ เอียงก็เอาบอกน้ำเก็บเนี้ย <laughs> ถามอยู่นี่ไหม เอียงก็คือน้ำเอียงก็
ก็คือน้ำดงน้ำปานตัว
เขาเอิ้นหยังโน่นเนิ่นหยังก็
น้าดง
บ่อันเนิ่นอันนั้นแม่ที่แม่ว่าแม่
พวกกระสา
บ่แม่นขี้ดินนี่แม่ขี้ดินบ่แม่น
ใช่
จะไปหาอยู่ไสโคก
เออโคกเนี่ย
หน้าโคก
อ่าอยู่โคก
นะโคก เออโคก
อืม
แม่นจ้ะ ต้องหาหน้าโคกยายผมเหมือนเพิ่นย่างไปเพิ่นละไปนั่งอยู่โคกบ่มีแนวเฮ็ดละเคลียร์เล่นละเห็นเห็ดเพาะเพิ่นก็เลยเอ้า เคลียร์ไปเคลียร์มาได้มา 3-4 โลเนี่ยแหละครับแซ่บแซ่บ เจ้าพ่อไล่ขิง มัน ก็ไม่ได้ขิงอะไรนะก็ไม่ได้ขิงแต่ว่า คือเห็ดเผาะมันก็โลละแบบ300-400อะเนาะมันก็หากินได้ยากมันก็เป็นอาหารที่แบบว่า คนรวยเขากินกันนะครับ คนมีตังค์เท่านั้นถึงจะได้กินเนาะ แต่ว่าผมอะได้กินก่อนนะครับหลายๆคนอาจจะหาซื้อไม่ได้หรือว่าหากินไม่ได้อะไรเงี้ยครับผมก็เลยมาเล่าให้ฟังเฉยๆไม่ได้แบบขิงอะไรเยอะแยะครับ ขี้โม้บ่ได้โม้ได้ครับเบิ่งนะครับ โลละ200 300 400แบบนี้ เนี่ย เห็ดเพาะล้วนๆเลยเด้เนี่ย โลละ300-400ครับ คือ พูดไปก็จะหาว่าแบบ อร่อยครับอร่อยครับ อร่อยมากอร่อยมากจริงๆใครที่ไม่ได้กิน
อันนี้บ่แม่
ก็เสียใจด้วยนะครับ
อิ่มแล้ว
อยู่บางใหญ่โลละ600ดูสิครับ มันอาหารคนรวยมันอาหารคนแบบว่ามีอยู่มีกินเขากินกัน อืม สั้นๆคำเดียวหล่อ ผมมาสายแบบมาทางตลกแล้วนะ ยูโรก็ไม่มีวาสนาได้กินครับ ยูโรก็ไม่มีวาสนาได้กิน เลเวลมันยังไม่ถึง
เอาอีก กินครั้งเดียวนะเย็น
น่าอร่อยจังอร่อยมากครับ เอ้าเพิ่งมองเห็นตัวเอง หล่อนะเนี่ย เออวะ หล่อ เออโครงหน้าดีนะเนี่ย ถ้าผอมนี่คือแบบ
เอาหยุดกินเลย
เออถ้าแบบมีซิกแพคอย่างเงี้ยคือ ฟ้าประทานอ่ะคือพระเจ้าแบบ ส่งมาให้เกิดเพื่อที่จะเป็นแบบพระเอกเป็นดาราอะไรอย่างเงี้ยเลยนะเนี่ย จักถ้วยเนี่ยบอได้ครับของซุมนี่มันแบ่งกันบ่ได้ครับ มื้อวานมื้อก่อนนี่เขายิงกันตายย้อนเฮ็ดนี่แหละครับ ขอแบ่งหน่อยนะ มันแบ่งกันไม่ได้ของพวกนี้ แบ่งไม่ได้ ขนาดไปหายังต้องแบบแอบให้แบบ ให้หาให้โอ้ จะหายังหรอก คือต้องแอบไปอ่ะตี 3ตี 4ตี 5อย่างเงี้ย ถ้าผมหล่อเนี่ยมันจะทำยังไงอยู่กันล่ะเนี่ย ทุกวันนี้ก็ไม่หวานไม่ไหวแล้วนะงานเนี่ย
หม้อขนาดเนี้ย
ฮะ มันหล่อขึ้นกว่านี้มันก็จะแบบ
มา
จะอยู่ยังไงกัน
มา <coughs> อีกคำหนึ่ง
นะเห็นไหมเอื้อยข่อยจีจ้อยกันยังวะ
คำเดียว คำเดียว
3 เม็ด 3 เม็ดหั่นครึ่ง มาวุ่นแน่ๆ โอเคครับเดี๋ยวผมไปชาร์จแบตก่อนนะครับทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตวันนี้นะครับ บ๊ายบายครับ